สวัสดียามเย็น วันจันทร์ค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ ทิปขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทิปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ตอนนี้ทิปก็อยู่ที่แปลงเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทิปพา เด็กน้อยมาดูสวนของทิปด้วยค่ะที่ทิปทำไว้วันละนิดวันละหน่อยวันละนิดวันละหน่อยสม่ำเสมอ มันก็เลยออกดอกออกผลผลิตอย่างที่เห็นนี่เลยค่ะ อย่างว่าแหละทุกคนเพราะว่าช่วงนี้มันอยู่ ในช่วงของต้องสอนหนังสือแล้วเนาะแล้วก็ช่วงกลางวันเราจะไม่ว่างแล้วเราจะมาว่างตอน ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นเราก็เลยต้องรีบมา สองช่วงเวลานี้เนาะเช้าก็ต้องรีบเข้าแปลงเย็นเราก็ต้องรีบเข้าแปลงเพื่อมาดูแลทำความสะอาด ทุกคนคะพืชเนี่ยมันก็เหมือนคนนะเนาะ ต้องการน้ำต้องการธาตุอาหารต่างๆเนาะเหมือนคนก็ ต้องกินข้าวกินน้ำถ้าไม่ได้กินก็ตายพืชก็เหมือนกัน ทุกคนเห็นไหมตอนนี้เรากำลังถือตะเข่งไปเอาใบไม้อยู่ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ใบไม้ร่วงเยอะมากวิไลเรามีต้นไม้เยอะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็กวาดใบไม้มากองกองกองแล้วก็สุดท้ายมันก็เป็นดินให้เราปลูกพืชปลูกผักเนาะ ต่อด้วยทิปมาปลูกแต่งเพิ่มแล้วก็รดน้ำผักบุ้งว่าพรุ่งนี้จะไม่รดน้ำผักบุ้งแล้วเพราะว่าเวลาเช้ามันมีเวลาจำกัดมากทิปต้องแข่งกับเวลาสุดๆอย่างเมื่อเช้าว่าทิป แบบรีบที่สุดเลยอะ ถ้าทิปไม่ลงแปลงพืชผักของทิปก็จะไม่ได้รับน้ำและที่สำคัญมากๆเลยนะช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูหนาวใช่ไหมทุกคนแล้วทิปแบบเป็นคนขี้หนาวก็เลยต้องรีบมาออกกำลังกายมาทำงานต่างๆให้เหงื่อมาออกแล้วก็กลับไปอาบน้ำค่ะ แล้วทิปคิดว่าทิปทำงานแบบเนี้ยมันเป็นการสร้างวินัยให้กับทิปแล้วก็เป็นความสม่ำเสมอให้กับทิปทิป โคตรรักตัวเองเลยค่ะทุกคนค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวทิปว่าทิปต้องไปละ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมเข้ามาดูเข้า ฝากติดตามทิปด้วยนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ทิปด้วยทิปกลับขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ